อ้าว
พี่มาแล้วจ้ะ
บัวลอยจริงด้วย เอ้า
เฮีย บัวเองบัวเองบัวเอง
ไอ้เหี้ย ดีใจจังเลย
ไม่มีเป็นกันเลย นั่งนั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อ
ดูแต่ละคู่แต่ละคู่สิเนี่ย ดูคู่เราสิเนี่ย
ก็ปกติดี
ดูได้ที่ไหนเลยคะผมฉันเดินไปด้วยผมฉันอายเขาแย่เลย
ไม่คุณ เห็นหน้ากูก็อายเขา
ทำไม
เธอเลยดีตาย
ทำไม ไม่ดีตรงไหน
โอ้ นี่
ปากดี
ไม่อยากให้เป็นไม้ใช่ไหม มันมีวิธีนะจะบอกถอดแหวนออกนี่ เป็นคนปกติเลย
ทำได้เหรือนะคะ
ทำได้สิ
ผมฉันอยากเห็นจัง
จะทำให้ดูแต่ว่าถ้าแหวนหายได้แย่เลย ไม่รู้ว่าจะฝากแหวนไว้ที่ใคร เพราะว่าแหวนวงนี้สำคัญมาก ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
แหมเดินเที่ยวมาเชียว ขนุน มานี่หน่อย ฝากแหวนหน่อย
ฮะ
ฝากแหวนไว้หน่อย
มาสิ รับฝากของพระราชาจ้ะ
แหวนพิเศษเลยนะเนี่ยแหวนพระเอกจริง
ไม่เอา ซื้อมาจากพิเศษ
ๆไม่ใช่ เป็นแหวน สวมนิ้วชี้
แหวนมันเล็กหรือนิ้วเราอ้วน ใส่ไม่ได้
แกอ้วน แต่รับไม่ได้ไง
ฮะ มันจะใส่ได้
ใส่ไว้นะห้ามถอดเลยหายไม่ได้นะ
เฮ้ย
ถ้าหายต้องหา
โห
นี่ไง
นี่เขาบอกว่าอย่าไปไว้ใจไอ้หนุนเลย
เพิ่งมีของจริงเขาวันนี้แหละก่อนผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ขายแล้ว
ไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขายอะไรของมึงยังขายเลยมีขายแล้วเนี่ย
เว้ยไหนเขาถอดออก
ถอดไปนานจัง
อะไร กูก็ลืมใส่มึง
อย่าไปไว้ใจมัน
ไว้ใจดิโอ้
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะทำหายอ่ะ
คนสนิทเลยดูถูกดูแคลน
เฮ้ยมันแหวนพระเอกด้วย
เออให้เลย
มึงเป็นตลกมึงใส่ไม่ได้หรอก
กูปากมันจะ
มึงลองไปไหม
นี่ไง
โอ้โหนิ้วหรืออะไร
โอ้ยเนี่ยน่าจะถึง
น่าผิดจบไหม
จบ2 ปี
ที่เหลือ
ฟังไหม
เอาเลยลิเก เฮ้ยไม่บอกมึงไม่บอก มึงอะไรนะ
มันพูดมากจังเลย
จัดการไป
มึงลงยืนสิ
อะไรนี่อะไร
มึงเป็นไม่ได้หรอกพระเอกมึงใส่แหวนพระเอก
รู้ได้ไงว่ากูเป็นพระเอกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
กูอาจจะไปมีกับมึงสักวันหนึ่งก็ได้ไหม
แต่พวกมึงเป็นไม่ได้
บางทีเนี่ยมึงโมโหแค่ไห
คือ
ป้า
ลักษณะมันไม่ได้เราเป็นโจ๊กเราตลกแล้วไงไหนลองรำลองรำลองรำ
ไอ้กูนี่เรียนโขนมา
ไหนตั้งวงให้ดู
เอามาล้อมไป
ไม่ใช่วงไพ่
โอ้
อะไรนะ
เห็นกูเลยลิงอ่ะทีแรกเข้าไปทั้งตัวเขาให้กูเป็นตัวพระ
เฮ้ย แล้วทำไมเป็นลิงอ่ะ
ไม่เอาไม่อยากโกหัว
ตัวพระ
ไม่ใช่ทำแบบตัวคุณบ้าหรอพลังพลาแบบนั้น
กูรู้แล้วกูแค่กูเปลี่ยนไปหรือเปล่า กูรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
มันอาจจะเปลี่ยนจากเดิมนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
นิดหน่อย
ใจ มันดูลงยากกว่าเดิมนะ
อีกขั้นเอง
เอาไม่เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหม
โอ้โห
นิดเดียว
ใครที่
แหมไปไกลเลย
เฮ้ยมัน
โอ้ย
กูเป็นง่อยเป้าวะกูที
ใส่แหวน เป็นง่อยไง มึงใส่นิ้วชี้ต้องเป็นง่อยเขาเป็นง่อยอยู่
อ๋อ
เออ
มาไม่อยากไปง่อยไงอยาก
อ๋อ
อย่างอื่นบ้าง
มันสามารถเปลี่ยนได้มันต้องถอดแหวนออก
อ๋อต้องถอดออกเหรอ
ถอดแหวนออก
ต้องถอดออก
ดูมันทะลึ่งเลยเนี่ย
กูทะลึ่งตรงไหน
ถอด
ก็กูรู้แล้วว่ามันต้องถอดอ่ะแต่นี่กูเป็นอย่างนี้ไงเลย กูเป็นอย่างนี้กูตายกูพูดช้าเลย
แล้วก็พยายามสิน่าเกลียด
พยายามถอดอยู่เนี่ย
พูดจาแล้วเรื่องนี้ที่ถอด
ไม่ ถอดครั้งแรกมันเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเราไปงอนิ้วอ่ะแล้วก็ให้มันตรงๆนี่
อ๋อ
ตั้งใจถอดเลย เอาถอด ออกไหมล่ะ
ถอดสำเร็จแล้ว
ถอด ถ้าเปลี่ยนที่อื่นแล้วเป็นคนอื่น ใครเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาชมกัน ผมไพวันลุงเพชร
โอ้
เยี่ยม วันนี้ไพวันดีใจเป็นอย่างยิ่งเลย
เรื่องหนักเลยเหรอคุณไพวัน
เป็นเพลงไม่เห็นนะครับไพวัน
จะมีใครเอาเก้าอี้มาให้นั่งบ้าง
โอ้ขอเก้า ให้ไพวันหน่อยครับ
เอาเก้าอี้มาให้ไพวันนั่งหน่อย
โอ้ขาไม่ดีสิไพวันเนี่ย
ขาไม่ดีพอดีว่าไพวันเนี่ยโดนยิง
โอ้
สองนัดด้วยกัน
เป็นไงบ้างอ่ะ
นัดแรกทำให้ในขาขาดไปครึ่งสี่
แล้วนัดสองเลย
นัดสองนี่นัดสองนัดสามนี่ยิงทะลุท้ายทอย
ไม่ตายอ่ะ
ไหลลงมาตามลำไส้
เออ
มาอยู่ข้างล่างด้วยกัน2 เมตร หมอพาไม่ออก
เออ
โอ้ขอบใจมากที่เอาเก้าอี้มาให้ ยม เอาแล้วจะคืนยังไง
ช่วยพี่เขาหน่อยสิครับ
จะคืนยังไงจะช่วยกันหน่อย
เป็นนักร้องที่น่าสงสารนะครับพี่การ โอ้โหจริงๆ คุณต้องท้อดีๆสิ
เอาแล้วทำยังไงกับคนพิการ
ขาเขาใช้ไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้ก็ขอโทษนะด้วย พอดีว่าขาเนี่ยข้างขาเนี่ยมันชา
ข้างซ้ายอ่ะ
กาแฟ
ไพวัน
ทำไม
เดี๋ยวจะแหกขาตัวเองแล้ว
ไพวัน ไพวันคะ
ขา
แฟนคลับเรียกรับรางวัลค่ะ
แล้วไปยังไงเนี่ย โอ้โหคือไพวัน
ถัดไป
พี่ ไปได้ไหมเนี่ย
ไปไว้ก็จะพอถักไปได้
จะไปยังไงอะครับ
ไปรถเข็น
อ๋อรถเข็น ผมรถเข็น ตรงพี่คุณไม่เอารถเข็นมาเหรอ โอ้โห วีลแชร์วีลแชร์
ถอยหน่อยถอย ถอยหน่อย
แต่จะถอยทำไมมันจะถึงอยู่แล้ว
ครับขอบคุณครับที่มากับแพรวันลูกเพชร เป็นแฟนเพลงโอ้โห เอาเว้ยรถเข็นไหนด้วยเลย ขอบคุณนะครับ
เอาไอ้นักมาช่วยที ไอ้วันเข็นต้องไม่ได้หรอก
โอ้
โอ้
ต้องนั่งรถเข็นนะครับ
ดูแล้วเลย โอ้โห
โอ้ยมาถึงท่าตอนหน้าก็ตรงนี้แหละคุณน้อง พี่ของพี่การจะนั่งจะเดินจะเหินอะไรก็ลำบากลำบน
ทำอะไรพี่ได้ไหม โอ้ ทำเหมือนเป็นคนพิการเลย ความสวยจริง
ไพวันดีใจเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ไพวันมาเจอพี่น้องก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดใครฟังไม่ออกพอดีว่าไพวันเป็นคนเพชรบุรี ก็ต้องพูดกันอย่างนี้แหละ เยี่ยม
ครับเยี่ยม
เดี๋ยวไปวันไปที่มุกเยี่ยมตายตายเนี่ย อะไรอย่างนี้นะเอาพอข้าวปลาหมึกจะลืมปลาหมึกแถวบนมาให้ด้วย จะกินปลาหมึกกันเนี่ย
หิวเลย
เอาละ เดี๋ยวไปวันจะรอเพลงเดี๋ยวไปวันจะได้กลับไปพักไปผ่อนนะครับคุณพี่น้อง ไอ้วันไอ้ อะไรนะไทยวันร้องเพลงอะไรไว้นะ
เพลงดังเลยเหรอคนเราลูกทุ่งเลย
คนรักลูกทุ่งมาร้องยังไงนะ
อ้าว เพลงพี่นะเนี่ย
หอ
หอมเลยหอมดอกกระถิน
ฟังกันเลย เยี่ยม
เฮ้ยขยี้ตาเลยไปวันก็
หอมเอ่ย
โอ้โห
หอมดอกกระถิน
นี่แหละครับร้องดังเลยดี
ของจริง
นวล
เพลงมันชอบ
ชอบเพลงนี้
โอ้
ประกอบละครเลย
หอ
ขอบคุณคุณเพชรด้วยนะ
ม
โอ้เนี่ยไพวันลูกเพชร
เพลงเก่าๆ
ไอ้ ละครเรื่อง
ไว้
เรื่องนี้ละคร
ไว้
เมื่อก่อนเขาดังมากเลยไพวันเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องร้องนะพี่ไพวันครับไพวันสวัสดีครับพี่ ผมชอบเพลงนี้มากเลยเพลงไม่เคยได้ยินเลยร้องแล้ว หอมดอกกระถินนะพ่อทุกวัน หอมดอกกระถินนะพ่อทุกวัน ไพวันลูกเพชรตัวจริงเสียงจริงเลยผมชอบ
ไอ้วัน
ไพวันโอ้โหแล้วรถเข็นไปไหนเฮ้ย รถเข็นอยู่นี่ไม่เหรอโอ้ไปเลย
ไม่ว่า
เอาเข้าไมค์พังไม่เป็นไร
พัง ทำพังนะ
ครับพี่ไปวันไหน
ไม่น่าร้องต่อสิ
ไป
น้องเราไม่ได้เราไม่ใช่คนกันแกล้งผู้พิการ
ไหนไปเป็นเงือกแน่
นี่ไพวันจะร้องเพลง ของตั้งใจเทวดาเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขอให้คนถัดไป เก่าแล้ว
ได้อยู่
เก็บไพวันอ่ะเก็บ
ไพวันจะขอไปนำทีจะขอลา เอานั่งเลิกๆนั่งข้างล่างเดี๋ยว มดมากัด ขอบใจนะ
เหมือนพวกซากศพเหมือนทำเนี่ย
ขอบใจหนูดีมากๆเลยเยี่ยม
มีขาตายอยู่ได้ไม่ตัว ไหว
ขอลาไปก่อนสวัสดีลา
ลาง่าย
ยังร้องไม่จบเลยไปแล้ว
เก้าอี้มาไง
ไพวันเข้ามาเมื่อกี้
ตอนมาเหรอ
ไพวันลูกเพชรมาโอ้โห
นี่นะที่ขาเสียนะ
ขาไม่ดีเลย
โอ้ บอกต่อไปครับขอบคุณคุณครู ถือว่าไม่ได้เอามาร้องมาเล่นอะไรกันถือว่าเป็นครูเอามาให้นึกถึงว่าเนี่ยเราจะเอาวิชาของเขาเอาเพลงของเขามาให้คนอื่นได้นึกถึงนะ เดี๋ยวเก็บแบงค์
เฮ้ย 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 ใคร ใคร
มีภาพ
หนูไม่หน่อยจ้ะ ดู ใคร
แฮ่
ใช่
ก่อนอื่นนั้น สายันก็กล่าวคำว่า
เออสายยาง
สวัสดีราตรีสวัสดิ์
เฮ้ย เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
เปิดตอนขากลับสายันไม่ได้นั่งลา
อ๋อแฟนคลับเยอะ
ตอนนี้ร้านปลาหมึกปิดไปเอาเปิดแล้ว เอาล่ะ สายันนั้นดีใจเป็นอย่างยิ่งถึงจะมาดึกไปหน่อยเพราะมีอุปสรรคเยอะเหลือเกิน
ครับ
สายันนั้นปวดท้องหนักทีเดียว
โอ้
ครับผมคงไม่รู้ไม่ยากไม่บากอย่างไรเอาข้าวของให้สายันกิน
โอ้ครับผม
ก็พอดีว่าไปเข้าห้องน้ำวัดก็เดินไปเจอห้องแรกนะ มีขันแต่ไม่มีน้ำ
เฮ้ยแล้วก็สำเนียงเริ่มเหมือนไต้หวัน
มีขันแต่ไม่มีน้ำสายันทำยังไงล่ะจะมาถึงเข้าศึกอยู่แล้ว ก็ไปห้องที่สอง
เตครับ
แล้วก็ไม่เหมือนมากเลยสำเนียงบอกเลย
มีน้ำแต่ไม่มีขัน
เออ
เออ
ห้องที่สามเลยแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วก็เหลือเนื้อแล้ว
ทำไมล่ะ
ไพวันก็ไปนั่งเลยห้องที่สาม
ไต้หวัน เหมือนอะไรอ่ะ เออเล่ายังไม่ไปไง
เออต้องเล่า
แหมครูบาอาจารย์ไง
เอาคนแล้ว
พ่อกลับไปพ่อกลับไป
พ่อไพวันกลับไป พี่เป้าพี่เป้า
พอดีว่าสายันนั้นมึนงง
สายใหญ่ไปห้องสามครับ
ห้องที่สามแล้ว
ครับผม
สายันโอ้โห มีน้ำมีขัน
ครับ
มีประตูสายันนั่งเลย
โอ้ นั่น
ขอบใจมาก
เป็นไง
มีงูด้วย
มีงูด้วยครับ แล้วทำไงพี่
งูลอดตูดสายัน
เขาบอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องระวังครับ
พอดีว่าไอ้เหลือมปากมันกว้าง
ครับ
สายันก็เลยขี่ไม่ต้องลาก ขี่ปากแม่งก็เลย
แหม กินเพลงน่าดูเลย
เอาละ สายันนั้นจะขอเอาเพลง ที่ท่านขอมาเมื่อกี้นี้มาร้องให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมเมื่อกี้ด้านซ้าย ไม่ทราบว่าร้านค้ามันปิดแล้วนะครับผมก็ขอเพลงกับสายัน
ครับ เพลงอะไรครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยแฟน
โอ้
เมื่อกี้ตรงร้านปลาหมึกก็มาขอเพลงสายันไปแล้วแต่เพลงแต่คนชื่อเจี๊ยบ
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้จะมาขอเพลง เสียงคุยเรียกนาง
โอ้โหงามนะ
แล้วก็ข้างหลังเมื่อกี้นี้ก็มาขอเพลงสายันไป
ครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสายันขายใจ
ครับผม
จนเวลานี้ตรงนี้พ่อพี่น้องคงจะง่วงนอนกันแล้วสายันจะจัดเมตรแรก
เมเน่ครับ เม
เมเล่
ครับเมเน่
ทีเดียวเลยครับสี่ผลงานเพลงรวดในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
ยืนใจลอยคอยเจี๊ยบดูดคุยให้สายันครับ หลังจากนั้น จะร้องเพลงสุดท้ายก่อน
แล้วเพลงแรก
ลืมเนื้อ
เอาเพลงสุดท้ายเลย
ตายไปนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวร้องเพลงไก่จ๋าก่อนเลย
โอ้เพลงสร้างชื่อสร้างเสียง ดนตรีครับ
ไก่จ๋า
โอ้สุดยอด
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เป้า
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ใช่ใช่เจ้าน้ำตา
สุดยอดครับ
เหมือนมากเลยเสียงนี้ ร้องมา จึงร้อง หลบหน้าไปไหน อย่านะอย่ามาเล่าเรื่องกับเป้านะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เป้ากินเบียร์ไป3 กระป๋องตอนนี้เป้าชักตึงๆแล้วนะ อย่ามีเรื่องกับเป้า ดังนั้นมีแต่คนกลั่นแกล้งเป้าเป้าไปก่อนดีกว่า
เอ้ยเบ๊
ผมไปง่ายจัง
ไปง่ายเลยดึก
เป็นพระเอกดีกว่า
ต้องรีบกลับบ้านเลย
ทำไมอ่ะ
ตากแมวไว้เดี๋ยวไปย่างมากิน
ตากไปย่างไว้
ไป มึงมีตากแมวไว้
ต้องรีบกลับด้วยแถวบ้านกูไปย่างชุน
แมวไม่รู้ พอได้แล้ว
ไปเก็บแหวนให้ดี
โอ้ ย
ๆเนี่ย
โอ้โห
เพียงข้าง
ไปไหนครับ
แต่สามนางสาว
เดี๋ยว
สามนางสาว ที่รักเต็มร้อย
เดี๋ยวเล่นต่อเรื่องหนึ่งครับ สวัสดีครับ